สวัสดีครับพี่น้องครับนี่คือเสียงจากศิษยาภิบาลนะครับ พี่น้องครับวันนี้เราต่อในพระธรรมหนึ่งซามูเอลบทที่สิบหกนะครับ เราจะเห็นเรื่องของการบำบัดด้วยดนตรีที่มีต่อกษัตริย์ซาอูลโดยผู้ที่เล่นดนตรีนักดนตรีนั้นก็คือกษัตริย์ดาวิดครับดาวิดนั้นมีความสามารถหลายอย่างและรวมถึงการเล่นพิณถวายเพื่อที่จะขับไล่วิญญาณชั่วออกจากชีวิตของกษัตริย์ซาอูลในสมัยโบราณนะครับก่อนพระเยซูมาเกิดยุคของพระคริสตคัมภีร์เดิมนั้น เราจะเห็นว่าพระวิญญาณบริสุทธิ์ของพระเจ้าหรือที่เรียกสั้นๆว่าพระวิญญาณของพระเจ้านั้นก็เข้าและก็ออกโดยไม่ได้สถิตอยู่กับคนคนนั้นตลอดไป หลังจากที่พระเยซูมาแล้วพระองค์ได้ทรงสิ้นพระชนม์ไม้กางเขนแล้วพระองค์ได้ทรงก่อตั้งคริสตจักรของพระองค์แล้วพระองค์ก็พระราชทานพระวิญญาณบริสุทธิ์ให้กับผู้เชื่อและอยู่กับผู้เชื่อตลอดไปไม่เหมือนกันนะครับระหว่างพระคัมภีร์ใหม่กับพระคัมภีร์เดิม ทีนี้เรามาดูครับว่าดนตรีบำบัดในคริสเตียนตามหนึ่งซามูเอลบทที่สิบหกนั้น เป็นเรื่องราวที่แสดงให้เห็นถึงพลังของดนตรีในการบำบัดนะครับ ดนตรีสามารถที่จะบำบัดเยียวยาอารมณ์และจิตใจได้โดยเฉพาะยิ่งเมื่อดาวิดได้ใช้ดนตรีเพื่อช่วยเหลือกษัตริย์ซาอูลในยามที่พระองค์ทุกข์ทรมาน ประเด็นที่สำคัญที่เราเห็นนะครับสภาพความทุกข์ทรมานของกษัตริย์ซาอูลนั้นเนื่องจากกษัตริย์ซาอูลถูกรบกวนด้วยวิญญาณชั่วหลังจากที่พระวิญญาณของพระเจ้าได้ละจากพระองค์ไปแล้ว บรรดาผู้รับใช้จึงแนะนำครับว่า ดนตรีจะสามารถช่วยบรรเทาความทุกข์ของพระองค์ได้ นั่นหมายความว่านี่ไม่ใช่เหตุการณ์ครั้งแรกนะครับที่ใช้ดนตรีมาบำบัดความเครียดบำบัดความบ้าบำบัดความซึมเศร้า ในหนึ่งซามูเอลบทที่สิบหกนะครับข้อสิบห้า สิบหกนั้นได้บันทึกชัดเจนว่า ดนตรีนั้นได้ถูกนำมาเพื่อที่จะบำบัดกษัตริย์ซาอูลให้หายจากผลพวงของวิญญาณชั่วเข้าสิงสถิต ดาวิดครับเป็นผู้ที่มีความสามารถในการเล่นพิณ นี่คือบทบาทของดาวิดที่พระเจ้าได้ทรงนำเขาเข้าวังครับเป็นการเข้าวังครั้งแรกเนื่องจากว่ากษัตริย์ดาวิดนั้นเป็นเด็กเลี้ยงแกะนะครับ ซึ่งถ้าเปรียบเทียบในเมืองไทยก็คือเป็นเด็กเลี้ยงควายนั่นเองไม่มีความสำคัญแต่พระเจ้าได้เจิมดาวิดให้เป็นกษัตริย์แต่ว่าเวลายังไม่ถึงพระเจ้ามีวิธีการของพระองค์ในการที่จะนำดาวิดเข้าวังและนี่เป็นเหตุการณ์ครั้งแรกที่ดาวิดถูกเรียกเข้าวังเพื่อช่วยซาอูลครับและทุกครั้งที่วิญญาณร้ายมารซาตานมารบกวนซาอูล ดาวิดก็จะทำหน้าที่ของท่านคือบรรเลงพิณทำให้ซาอูลสงบ และทำให้กษัตริย์นั้นได้รับความบรรเทาจากความทุกข์ ดังนั้นเราจะเห็นนะครับว่าดนตรีนั้นเป็นเครื่องมือ ไม่ใช่เป็นเครื่องมือทางกายอย่างเดียวครับและก็ไม่ใช่เป็นเครื่องมือทางอารมณ์อย่างเดียวแต่ดนตรีนั้นเป็นเครื่องมือจากพระเจ้าที่สามารถแทรกแซงลึกลงไปถึงจิตวิญญาณของมนุษย์ได้อันนี้สำคัญครับ สามารถแทรกแซงลงลึกลงไปจนถึงจิตวิญญาณของมนุษย์ได้ ถ้าหากว่าเราพูดถึงเรื่องราวหรืออะไรต่างๆเครื่องมือเครื่องไม้ในการแทรกแซงเข้าไปในจิตวิญญาณระดับลึกของมนุษย์ได้ ก็จะมีอีกอย่างหนึ่งซึ่งเป็นอย่างที่สำคัญและเป็นพื้นฐานก็คือพระวจนะของพระเจ้า ฉะนั้นพี่น้องครับดนตรีอาจจะไม่สามารถเทียบได้ว่าเป็นพระวจนะของพระเจ้าเพราะว่าดนตรีนั้นด้อยกว่า ต่ำกว่าแต่ดนตรีนั้นก็มีความ สามารถและศักยภาพขณะที่โลกนี้นะครับ มารซาตานได้ใช้หลายสิ่งหลายอย่างเพื่อที่จะโจมตีจิตวิญญาณของมนุษย์ตัดขาดความสัมพันธ์ที่มนุษย์มีกับพระเจ้าโปรดอย่าลืมนะครับว่า มนุษย์นั้นประกอบด้วยสามส่วน กาย จิตใจและวิญญาณวิญญาณนั้นเป็นส่วนที่พระเจ้าได้สร้างขึ้นมาเพื่อติดต่อกับพระเจ้ามารซาตานนั้นพยายามทำลายส่วนนี้ครับเพื่อที่มันจะตัดและก็ขัดขวางไม่ให้มนุษย์ติดต่อกับพระเจ้าได้ แต่เมื่อมนุษย์ติดต่อกับพระเจ้าไม่ได้สัมพันธภาพของเรากับพระเจ้าก็เสียไปครับ แต่ดนตรีก็ถูกใช้เพื่อที่จะ ช่วย ให้มนุษย์ติดต่อกับพระเจ้าได้อีกครั้งหนึ่ง ดนตรีของดาวิดจึงเป็นดนตรีที่แทรกแซงเข้าไปในจิตวิญญาณซึ่งแสดงให้เห็นว่าพระเจ้าสามารถที่จะใช้เสียงเพลงเสียงดนตรี ในเชิงของศิลปะและความคิดสร้างสรรค์นำมาสู่การเยียวยาผู้ที่มีความต้องการ ฉะนั้นตรงนี้นะครับการเยียวยาเราจะเห็นความจริงก็คือว่าการเยียวยาจิตวิญญาณได้ครับ เยียวยาจิตวิญญาณได้ด้วยดนตรี ดนตรีคริสเตียนสามารถใช้เพื่อเชื่อมโยงกับพระเจ้าได้ ดนตรีในการนมัสการพระเจ้าก็ดี ดนตรีในการสรรเสริญพระเจ้าก็ดีดนตรีที่เกี่ยวข้องกับจิตวิญญาณ โดยเฉพาะอย่างยิ่งดนตรีที่มีพระวจนะของพระเจ้าอยู่ด้วยจึงเป็นดนตรีที่ช่วยในการนมัสการพระเจ้าครับ จึงเป็นดนตรีที่ช่วยในการอธิษฐาน จึงเป็นดนตรีที่ช่วยนำความสงบมาสู่จิตใจของพวกเรา ฉะนั้นเช่นเดียวกับที่ดาวิดเล่นพิณนะครับเพื่อปลอบโยนซาอูลวิญญาณชั่วก็จะออกไป ฉะนั้นตรงตรงนี้เราจะเห็นนะครับว่าซาอูลนั้นได้รับการบรรเทากษัตริย์ที่ยิ่งใหญ่ ต้องมาฟังเสียงเพลงหรือเสียงพิณจากดาวิดผู้เล็กน้อย ดนตรีที่ผู้เล็กน้อยเล่น ก็สามารถเป็นเครื่องมือที่ยิ่งใหญ่ของพระเจ้า ในการบำบัดคนที่มี อารมณ์มีจิตใจแปรปรวนมีความซึมเศร้า มีความบ้าหรือที่ว่า crazy ทำให้สามารถลดความเครียดเพิ่มความสุขครับ และส่งเสริมความสงบในใจ เพลงคริสเตียนหรือดนตรีคริสเตียนนั้นสามารถช่วยฟื้นฟูจิตใจให้กำลังใจได้ ดังนั้นเองดนตรีจึง เป็นพันธกิจรับใช้ที่สำคัญในคริสตจักรครับ การเล่นดนตรีของดาวิดนั้นถือว่าเป็นการรับใช้และเป็นการดูแล ดูแลใครครับดูแลคริสตจักรดูแลคน สนับสนุนคนอภิบาลคนและบำบัดได้ ดนตรีคริสตจักรก็เหมือนกันครับสามารถถูกใช้เพื่อสนับสนุนดูแลคนที่เผชิญกับความทุกข์ยากลำบากได้ เพราะฉะนั้นดนตรีของดาวิดมาพร้อมกับการสถิตอยู่ของพระเจ้า มาพร้อมกับการเสด็จมาของพระวิญญาณของพระเจ้า ดนตรีบำบัด จึงไม่เพียงเน้นที่เสียงเพลงแต่เน้นที่ความหมายเน้นที่เนื้อเพลงเน้นที่การนำความสงบและการสถิตของพระเจ้ามาในชีวิต เพราะฉะนั้นพี่น้องครับเราจะเห็นนะครับรากฐานในพระคัมภีร์หนึ่งซามูเอลบทที่สิบหกนี้ ในการใช้ดนตรีบำบัดเยียวยาในเชิงอารมณ์และจิตวิญญาณได้ครับซึ่งเราต้องถือว่าดนตรีนั้นเป็นทรัพยากรอันทรงคุณค่าในพันธกิจของคริสเตียนและเราต้องส่งเสริมครับเพื่อที่ให้ดนตรีคริสตจักรนั้นได้รับการดูแลได้รับการอภิบาล ที่จะนำมาซึ่งสิ่งดีในชีวิตของผู้เชื่อ พระเจ้าสร้างดนตรีให้กับมนุษย์ มีพระประสงค์เพื่อถวายเกียรติพระองค์นะครับและเพื่อที่มนุษย์จะใช้นมัสการพระเจ้า ในขณะที่พระคัมภีร์ได้บอกว่าจงสรรเสริญพระเจ้าในวิสุทธิสถานของพระองค์ จงสรรเสริญพระองค์ด้วยเสียงแตรจงสรรเสริญพระองค์ด้วยเสียงสายสายพิณเสียงพิณและขับพิณเขาคู่ ฉะนั้นเองตรงนี้เองนะครับเราจะเห็นนะครับว่าดนตรีเป็นสื่อกลางในการแสดงความรักแสดงความเคารพแสดงความจงรักภักดีแสดงการนมัสการพระเจ้า และดนตรีสามารถเยียวยาและนำความสงบได้เมื่อประกาศมาแล้ว นอกจากนั้นนะครับดนตรียังสามารถสร้างความสามัคคีเพิ่มความสามัคคีและเพิ่มความยินดีในอารมณ์ความรู้สึกและนอกจากนั้นก็ยังมีประโยชน์ต่อความคิดสร้างสรรค์ด้วยครับหลายๆคนฟังดนตรีแล้วก็มีความคิดสร้างสรรค์เพิ่มขึ้นนะครับ พระเจ้าสร้างความคิดให้กับมนุษย์เป็นสิ่งที่พิเศษที่สุด และความคิดสร้างสรรค์นี้เองนะครับทำให้มนุษย์นั้นได้สะท้อนถึงความงดงามสง่าราศีของพระเจ้าสะท้อนพระฉายของพระเจ้า ถ่ายทอดความรู้สึกและเชื่อมโยงมนุษย์ด้วยกันเองกับพระเจ้า ดนตรีนั้นสามารถแสดงอารมณ์ต่างๆได้อย่างลึกซึ้งครับไม่ว่าจะเป็นความสุขความหวังหรือไม่ว่าจะเป็นการสารภาพบาปสำนึกผิด เพลงสดุดีในพระคัมภีร์ถ่ายทอดอารมณ์มากมายเหลือเกิน และคริสตจักรนั้นก็มักจะใช้ดนตรีเพื่อเตรียมใจให้พร้อมที่จะรับฟังพระสุรเสียงของพระเจ้าพระวจนะ ฟังคำสอนฟังคำเทศนา ดนตรีสามารถทำให้จิตใจสงบทำให้จิตใจที่ว้าวุ่นอลหม่าน ได้สงบลงเพื่อเปิดรับการสถิตของพระเจ้าครับขอพระเจ้าช่วยเราในการที่เราจะพัฒนาดนตรีของคริสตจักรและเราจะพัฒนาตัวเองเข้าสู่ดนตรีเพื่อให้ดนตรีนั้นสามารถบำบัดเราสามารถช่วยเหลือเราสามารถแทรกแซงเข้าไปในระดับลึกของจิตวิญญาณของพวกเราทุกคน ให้เราร่วมใจกันอธิษฐานครับ ข้าแต่พระบิดาเจ้าขอบพระคุณพระเจ้าสำหรับดาวิด ชีวิตของท่าน ได้สะท้อนพระสิริของพระเจ้าด้วยการ เล่นดนตรีด้วยการสรรเสริญพระเจ้าและดาวิดเป็นผู้ที่เขียนสดุดีมากบทที่สุด ขอพระเจ้าได้ทรงโปรดเมตตาให้ข้าพเจ้าหลายนั้นจะเป็นผู้ที่สรรเสริญพระเจ้า และผู้ที่ ใช้ดนตรีซึ่งเป็นเครื่องมือที่พระเจ้าประทานให้นั้นในการ ทำตามวัตถุประสงค์ของพระองค์ ขอขอบพระคุณพระองค์กราบทูลสิ่งเหล่านี้ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน พบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้นะครับขอพระเจ้าอำนวยพระพรพี่น้องที่รักทุกท่านครับพี่น้องครับช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับแล้วก็ส่งต่อให้กับพี่น้องหลายๆคนเพื่อที่เขาจะได้ยินได้ฟังสิ่งที่ดีๆเป็นประโยชน์ครับขอบพระคุณมากครับสวัสดีครับ
ในเวลาที่ใจอ่อนแรงมีกำแพงกั้นขวางหนทางข้างหน้า จิตใจที่กังวลอ่อนล้า ไม่เห็นหนทางไป เมื่อมองที่พระคำพระองค์ที่ได้ทรงตรัสไว้ด้วยพระสัญญา ให้เอาความกังวลภาระมา วางไว้ที่พระองค์ ข้าเชื่อและไว้วางใจ ไม่สงสัยในพระองค์ ความรักที่แสนมั่นคง โอบล้อมชีวิตของข้า พระหัตถ์ที่อ่อนโยน ทรงประคองข้าไป ในเวลาที่ใจอ่อนแรงมีกำแพงกั้นขวางหนทางข้างหน้า จิตใจที่กังวลอ่อนล้า ไม่เห็นหนทางไป เมื่อมองที่พระคำพระองค์ที่ได้ทรงตรัสไว้ด้วยพระสัญญา ให้เอาความกังวลภาระมา วางไว้ที่พระองค์ ข้าเชื่อและไว้วางใจ ไม่สงสัยในพระองค์ ความรักที่ แสนมั่นคง โอบล้อมชีวิตของข้า พระหัตถ์ที่อ่อนโยน ทรงประคองข้าไป ผู้ที่เหน็ดเหนื่อยแบกภาระหนักให้เข้ามา ที่พระองค์ พระองค์จะทำให้ใจหายเหนื่อยและพบสันติสุข เที่ยงแท้ ข้าเชื่อและไว้วางใจ ไม่สงสัยในพระองค์ ความรักที่แสนมั่นคง โอบล้อมชีวิตของข้า ข้าเชื่อและไว้วางใจ ไม่สงสัยในพระองค์ ความรักที่แสนมั่นคง โอบล้อมชีวิตของข้า พระหัตถ์ที่อ่อนโยน ทรงประคองข้าไป พระหัตถ์ที่อ่อนโยน ทรงประคองข้าไป